ทำเป็นนิ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยว เออ อืมอะไร
ทำไมมัน หลายวันเนี้ยแน่งอนงอนนี่เอามือปิดหน้า เอาเรื่อง หันมานี่หันมาดิ หันมา หันไปเดี๋ยวไอ้อ้นมา
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่
เกาะล้านค่ะ วันนี้เรามากับเดอะแก๊งนะคะ แต่ก็ไม่ได้มาครบแก๊ง ก็คือแบบว่าบางช่องก็ติดภารกิจวันนี้เรามาเที่ยวเกาะล้านทั้งทีเนี่ยก็เหมือนเดิมแหละหลายคนก็
ยังไงฮะ
ก็คือหลายคนแหละก็จะถามตลอดเวลาลงรูปว่าเอ้ยพี่บีคะแต่งรูปยังไงคุมโทนวิดีโอยังไงเลยคลิปนี้นะคะไหนๆก็มาเที่ยวแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำนะคะว่าบีเนี่ยใช้โทนอะไรแล้วก็คุมโทนวิดีโอด้วยอะไรนะคะ คลิปนี้จะบอกแบบละเอียดเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่คาเฟ่
ชื่อคาเฟ่ว่าอะไรวะ
See you again
See you again
เออ ก็คือคลิปนี้นะคะ โน้ต โน้ตมีแผนอะไร
ก็คือคลิปเนี้ยเราก็ตั้งใจจะแบบว่ามาเที่ยวทั้งทีเนาะ
เออ
ก็แบบว่าอยากจะมีอะไรแบบแกล้งเพื่อนซะหน่อย
ใช่
ตามสไตล์เราแหละ
คลิปนี้เราจะแกล้งเพื่อนนะคะ ก็คือเดี๋ยวอีโน้ตเนี่ยจะแกล้งไปนอนกับแฟนเพื่อน
จาก อีแก้วเหรอ
มึงทำไมเป็นคนอย่างนี้วะโอเค
เดี๋ยวคือตอนนี้เราเราอยู่กันที่อาคาเฟ่เนาะเดี๋ยวเราเดี๋ยวก็จะไปถ่ายรูปที่หาด
เออ ก็คือบอกเลยว่าจะใช้โทรศัพท์นะคะ ในการถ่ายรูปคุมโทนแล้วก็ใช้วิดีโอในโทรศัพท์ถ่ายแล้วก็คุมโทนเห็นไหมใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวเลย
อืม ก็คือ ครบจบในโทรศัพท์เครื่องเดียวนั่นแหละ
ใช่โทรศัพท์เครื่องเดียวสวยเลยโอเคทุกคน
นะครับบรรยากาศกลางวันก็คือนั่นแหละเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝาก
ไป เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วย ไปค่ะ คือเดี๋ยวบีนะคะ จะใช้โทรศัพท์นะคะ ก็คือจะใช้โทรศัพท์ถ่ายวิดีโอนะคะ แล้วก็จะคุมโทนให้ดูว่าเฮ้ยมันสวยนะ คือโทรศัพท์เครื่องเดียวคือจบเนาะ
ครับ
ใส่โทนสวยเลยนะคะ โทนที่บีจะใช้วันนี้นะคะ คือโทนสุดว้าวนะคะ เป็นโทนใหม่ล่าสุดนะคะ ทุกคน มาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพอคุมโทนวิดีโอแล้วเนี่ยกล้องโทรศัพท์กล้องเดียวเนี่ยเอาอยู่ไหมดูกันค่ะทุกคนไปเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าจะได้วิดีโอสวยๆไปลง TikTok ไหม สวยมาก นี่นะคะ ก็คือแบบใครที่จะอยากจะมาก็มาได้เลยนะคะ ที่คาเฟ่ See You Again เกาะล้านนะคะ ก็อย่างที่ขึ้นตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ว่าบีอ่ะใช้คุมโทนอันนี้ แล้วก็แต่งรูปเซตนี้นะคะเดี๋ยวทะเลที่บีมานะคะบีจะใช้โทนเซตสิบเซตสิบสองนะคะ ทุกคนก็คุมโทนเนี่ยใช้เป็นคุมโทนตัวใหม่ก็คือคุมโทนสุดว้าวนั่นเองใครสนใจนะคะ ก็ไปที่เพจนี้ได้เลยค่ะคุมโท โทนกันเถอะนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าเขามีทั้งคุมโทนรูปภาพคุมโทนวิดีโอบอกเลยว่าใช้ที่นี่เราก็แบบ confirm เลยเอาโทรศัพท์มาเครื่องเดียวก็คือจบนะคะ ก็เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวไปเข้าแผนการของพี่โน้ตดีกว่า
ถูกต้อง
ก็วันนี้ก็มาแบบมาทะเลเนาะเรามาถ่ายรูปก็เลยเอามาแนะนำให้ละกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็คือกิจกรรมต่อไปที่เราจะทำก็คือขับเจ็ตสกีแหละ
ใช่แล้วก็ไปไหนอีก
แล้วก็กลับห้องไง
กลับห้องเพราะว่าวันนี้เรามีแผนการแกล้งเพื่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูแผนการวันนี้จะเป็นยังไงเฮ้ยเห็นไฮไลท์แล้วแหละไป
ไปตามต่อครับผม
นี่นะคะที่เราบอกว่าวันนี้เรามีแผนแกล้งเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราจะแกล้งช่อง newday ก่อนเลย ก็คือตอนนี้เราอยู่หน้าห้องวันใหม่นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปนัดกับน้อง ก็คือคลิปที่เราจะแกล้งวันนี้คือ
แกล้งปลอมตัวเป็นวันใหม่ค่ะ
เออใช่นะคะทุกคน
แล้วก็ให้วันใหม่อ่อยพี่เต้ย
เออ ก็คือตอนเนี้ยวันเต้ยอยู่ข้างล่างวันใหม่อยู่ในห้องนะคะ เพราะว่าบี
นั่งกินอะไรกันอยู่ไง
เพราะบีทักหาน้องแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปหาน้องกันไปนัดกับน้องก่อนนะคะ
เรามาดูกันว่าพี่เต้ยทำอะไรหนูไหมอ่ะ
<laughs> พี่ไทเต้ยมันเตะพี่
โอ้โหขิดนะ เนี่ยอันนี้คือแบบเตรียมสีผมมาให้เหมือน
ใกล้ใกล้เคียงใกล้เคียงกันเออ
ให้ใกล้เคียงที่สุดเลยนะ ไป
ใช่ไป
มีคนอยู่ไหมคะ ไป สวัสดีค่ะพี่วันใหม่ค่ะนะ
อะไรอะ
อะไรอะพี่
เฮ้ยเข้าเข้ามาในห้องพี่วางแผนจะแกล้งเตยกัน
เออแล้วแล้วนี่อะไรอะพี่
วันใหม่ไง
ก็วันใหม่ไง
วันใหม่มีสอง
อะไรอะ
วันใหม่บอกหนูหนูขนาดนี้เลยเหรอพี่จะแกล้งว่าให้พี่หนูนอนแทนที่วันใหม่แล้วเดี๋ยววันใหม่อะไปอยู่ห้องพี่ก่อน
จะให้วันใหม่อ่ะ ให้วันใหม่ยั่วไปก่อน
เออเหมือนเหมือนอารมณ์ประมาณ
ยั่วเต้ยก่อน
อ๋อ
ว่าเฮ้ยเดี๋ยวบอกว่าพี่คะหนูปวดขาอะไรอย่างเงี้ยจะขึ้นมาอาบน้ำก่อนไหมอะไรอย่างงี้ก็ได้
อ๋อก็คือว่าให้พี่เต้ยขึ้นมาหาหนูแต่ว่าเป็นพี่โน้ต
เออ เออเหมือนอารมณ์ว่าพี่หนูปวดหลังไงเดี๋ยวพี่โน้ตนอนอยู่บนเตียงโอเคตามนั้นทุกคนไปเดี๋ยวมารอดูว่าจะแกล้ง
ท้ายสุด
newday สำเร็จไหมนะคะ
ตอนนี้ก็กำลังนอนรอพี่เต้ยอยู่นะคะ คือแบบท้องแล้วมีอารมณ์มาก ไม่อยากโดนพี่เต้ยอ่ะ
แล้วก็ชวนขึ้นมาแล้วก็หลับนะ แต่จะทำมาเบาเลย หลับเหรอ เออ เออ อะไร ไม่พูด เออพอแล้ว
ทำเป็นนิ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยว เออ อืมอะไร
แล้วอายสิเห็นว่าน้องเปลี่ยนไป
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
อะไรล่ะครับพี่เตอร์
เอาอีกแล้วเอากูอีกแล้ว
ทำไมโอ้โห
หืม
นี่ผมกำลังหลับ
กูยังว่าทำไมไม่พูดมันกางเกงกูอยู่ไหน
โอ้ยถอดกางเกงด้วยเหรอ
โอ้โห เอากูอีกแล้วเอากูอีกแล้ว
โอ้โหนี่มันหนูใหม่นะ
แล้วหมาย โอ้โห
อะไรกัน
โอ้โห
ทำอะไร
เออพี่
เฮ้ยกางเกงทำไมอ่ะ
เล่นของความรู้สึกอย่างเงี้ย
ถอดกางเกงทำไมล่ะคะ
เขินชิบหาย
เธอทำอะไร
ถอดกางเกง
ทำอะไรเรามึงกันกี่รอบแล้วเนี่ย แล้วนี่โอ้โหโอ้โหดูไข่วิกไอ้ยาสีมันยังเหมือนกัน กูปวดใจ ปกติถอดแล้วก็เข้าข้างหลังก็หลอดหัว กูว่าทำไมนิ่งแล้วไม่พูด
เธอแสดงว่ามันทำอย่างนี้ตลอดแน่เลยเวลามันไปหลับอ่ะ
บ้าเหรอ
เขารู้หมด
โอ้สะดุ้งเลยอ่ะ
หมดกัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณเจ้า newday
ขอบคุณเพื่อ
ขอบคุณวันใหม่ด้วยความร่วมมือ
ทุกวันนี้กูจะไม่เป็นคนอยู่แล้วเนี่ย
นี่ถ้าไม่พลิกตัวมันนี่สอดใส่แล้วนะ ถอดถอดกางเกงแล้วอะ
จะจะดีไม่จับถอดกางเกงก่อน
ฝากกดติดตามช่อง newday ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเขาต้องมาเอาคืนเรา
เธอรู้ว่าตัวเองท้องแล้วเธอก็ต้องทำให้ความรู้สึกของเนี่ยเขางอนแล้วก็ไป
เออ ว้าย วันใหม่รู้กันแล้วลูกกลับห้อง
ค่ะ
โอเคทุกคนต่อไปเราไปแกล้ง mammos
เอ้าเมื่อกี้เพิ่งเป็นวันใหม่ตอนนี้จะกลายเป็นแนนอีกแล้วเหรอ
เอาไหม
ฮะ
นี่เรื่องทำ mammos ถีบพี่ทำไงถีบต่อยโอ้โหถีบเลย
ก็กลัวเหมือนกันนะแอบแอบกลัว
เออเดี๋ยวเราไปป่วนช่อง mammos ดีกว่า
อ่ะ
เอาไหม
อ่ะได้
โอเคทุกคนไป
มาขั้นนี้แล้ว
เดี๋ยวดู mammos กัน
พัดผมกันลกลงหลังกันเลย
ทุกคนตอนนี้นะคะเราจะแกล้ง mammos เนาะก็คือเดี๋ยวเราจะรบกวนพี่แนนเมื่อกี้รบกวน newday ไปแล้วเดี๋ยวจะลองเคาะไม่รู้เขาหลับหรือยังเดี๋ยวลองเคาะ เหมือนเดิม
แนน
เนื้อเราอะแนน
เอาเหรอ
วันนี้ หลับหรือ
มอ
โอ๊ยอะไร อะไรของพี่โน้ตเหรอ อะไรอ่ะ
mammos ยังไม่ขึ้นมาใช่ปะ
ยังยัง
จะให้พี่ช่วยร่วมแผนการหน่อยว่าจะแกล้งให้ พี่โน้ตอะปลอมเป็นพี่ แล้วให้พี่อะโทรตาม mammos ขึ้นมาเร็ว
อ๋อโทรตามแล้วก็ให้
เขินอะไรเนี่ย
จะทำตัวเป็นแนนอยู่
พี่แนนเป็นอย่างนี้เหรอ
เออแนนก็จะแบบนุ่งนิ่งอะไรอย่างเงี้ยมอสอะไรอย่างเงี้ย
พี่หนูตลกว่ะ
เออบอกว่าอะไรให้เขาอะไรให้เขาโทรบอกว่าอะไร
ก็คือแบบโทรหาแบบว่าเออมอสเมื่อวานก็ไม่ได้นะเราเมื่อวานก็ไม่ได้นะเราอะ
โอ้โห
วันนี้ขึ้นมาด่วนเลย
มันไม่ใช่นิสัยหนูปะแบบเนี้ย
มันไม่ใช่เขาบ้า มันไม่ใช่เขาบ้าเออ
เดี๋ยวนะมอสเมื่อวานก็ไม่ได้นะ
เออวันนี้ก็
ไม่ได้อะไรอ่ะ
เออไม่ได้อะไรอ่ะ
เมื่อวานก็ยังไม่ได้มีอะไรกันเลยนะ มาก่อร้านทั้งทีอ่ะวันนี้ขอได้ไหม
อีโน
อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเอฟ ซี เขาว่านะ
โทรตอนนี้เลยเหรอ
เออเออโทรตามขึ้นมาเลย
แล้วพี่โน้ตจะแล้วแล้วทางนี้ถ้าเกิดมอสมาแล้วหนูล่ะหนูจะไปอยู่
ก็
เดี๋ยวพี่แอบอยู่ในห้องน้ำ
ในห้องน้ำไก่บี
เออ
หนูจะพูด
หรอ
ฮัลโหลมอส
ว่า
เราจะขึ้นมาตอนไหนอะ ขึ้นมาเลยได้ปะ
นั่นแน่มีอะไร
เมื่อวานก็ไม่ได้นอนด้วยกันอะ
ฮะ ดูพูดที่เนี่ยเอออ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
มาเลยนะ
เอ
อย่าให้ตามเยอะ
อ่า
นี่แหละคือเขาเลยแหละ
พี่นะ
พี่
ค่ะ
ไปนี้
เออ
เออ
เออเดี๋ยวพี่เดินอยู่ในห้องน้ำเดี๋ยวเราพูดเข้าไปนอนเลย
ไป ล็อกเป้าเลย
แล้วผมเหี้ยเลย เนี่ย
พี่โน้ต
ใส่
พี่โน้
เฮ้ย
อะไรอะ
ต
ผมเหี้ยอะไรอยู่ข้างหน้า
พี่โน้ตผมหนูไม่ใช่แบบนี้
อีโน
พี่โน้ตอะไร
ติดคิด
ไปไปเร็วเดี๋ยวเขาขึ้นมาเขากำลังขึ้นมา
มันติดเล่นว่ะ
ทำไมคิดถึงไง ฮะ คิดถึงเหรอ ฮะ เอาอย่างเงียบดิ มีอะไร ฮะ นะ มาถอดเลยกินรอเลยละ ฮะ เนี่ยทีเงี้ยก็ไม่พูด ทำไมมัน หลายวันเงี้ยเน่งอนงอนนี่เอามือปิดหน้าเอาเรื่อง มานี่หันมาดิ หันมา เดี๋ยวไอ้โน้ตมา
เฮ้ย
ว้ายเชี่ยว้ายเชี่ย
ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว
อะไรล่ะมอส
ไอ้โน้ต
แนนจะนอน
เอา
โอ้ย
ไอ้ที่เข้าเลยเนี่ยห้องผมวะเนี่ย
แนนจะนอนมอส
ไอ้ที่นี่ห้องผม เอ้า เพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไรเนี่ย
แนนแต่โอ้โห
นั่นอยู่นี่
เนี่ยแนนปั่นไว้นะแล้ว ว่าแล้วทำไมแนนอ้วนๆขึ้นเลยวะ
มอส
ไม่ได้สังเกต
มอสกวนแนนน่ะ
พี่เนยทำไมลุงลังจังเลยอ่ะ
แต่ละคน
โอ้โหดูผมแนนดิยุ่งหมดแล้ว
เมื่อกี้คำคำไปแล้วตูดมันด้าน
โอ้โหมอสมากวนแนนนะแนนจะนอนน่ะโอ้โห
แล้วรีบขึ้นมาอย่างไวเลยอยู่ข้างล่างอ่ะ
นี่ว่าปิดหน้ามีการงอนเปล่าวะ อีกนิดเดียวสอดใส่แล้วไอ้
เหมือนไอ้เต้ยอะไอ้
เขารู้หมด
เหมือนไอ้เต้ยไอ้เต้ยถอดกางเกง
เอาแกไปแกล้งเต้ยแล้วเหรอ
เออ
โอ้ย
ไอ้เต้ยถอดกางเกงแล้วอะ
เขารู้หมดว่าเป็นยังไงอ่ะ
ฮะ
ไม่บงไม่บิ้วเลย
เออ
มาคุยมาคุยกันก่อน
แล้วแนนทำไมไม่หันมา
มีกูจับตูดกูด้วยนะ บีบนี้เลยอะโอ้โห จังไรนะเนี่ยเอาจริงๆนะ
กำลัง กำลังกำลังจะถอด
เออ โอ้ย
ไม่ขำอ่ะ
ก็ ขอบคุณนะคะช่อง mammos ด้วยนะคะทุกคนก็
คือขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณเรื่อง
ขอบคุณพี่แดนขอบคุณพี่แดนที่ให้ความร่วมมือ
ขอบคุณแนนขอบคุณแนน
ฝากไปกดติดตามช่อง mammos ด้วยนะคะทุกคนก็ใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe ด้วยนะคะก็เหมือนเดิมนะคะคุมโทนนะคะคุมโทนวิดีโอคุมโทนรูปนะคะก็คือเพจคุมโทนกันเถอะนะคะทุกคนฝากไว้ด้วยไปเที่ยวก็แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวก็คือสวยเลยอ้าวเขาลอกกันแล้ว
ไข่ด้วยนะคะ ค่ะ น่าจะมีการลมค้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วแกออกจากห้องผมได้แล้ว
เออ
ตอนนี้ออกจากห้องผมได้แล้ว
โอเคค่ะทุกคนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้ามึงถอดผมเถอะ
ไปแล้ว
อันนี้ใครอะเหมือนใครอะ
มึงจะถอดผมได้ยัง
เหมือนใครอะเนี่ย
เหมือนบังไข่ด้วย
กูดูว่าทาซานตอนเนี้ย
ไม่ คือปกติผมก็อยู่ข้างหลังนี้นี่ผมอยู่ข้างหน้าหัวหันหันหลังดิ
ฮะ
หันหลังเป็นไง
ดูนี่กางเกงถอดจังน่ะ
แบบ ถ้ามีเถาวันนี่กูโหนแล้วนะ สัตว์ทาซานเลย
บ๊ายบาย